อหย่าง อหย่าง
ไปไปท้ายหมูหัน
ไปท้ายหมูหัน
ไปกินไปกินไปกินหมูหัน
ไปกินหมูหันอยู่ไสนี่เฮาอยู่ไสนี่
อืม โยแกงกระเบาแกงกระเบา
ว่าจะตื่น สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube อ่าพี่พรชัย Official นะครับตอนนี้มาร์คจิรพันธ์กะ อ่าหลังจากที่มาทัวร์นครพนมมา มามาไหว้พระนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเดินทางมาที่แก่งกระเบานะครับเพื่อที่จะมากินหมูหันนะครับ บรรยากาศก็ แดดพอสมควรครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยมาครับลงไปดู ไปเห็นไหม ไปเห็นไหม สองเครื่องเลยป่ะ สิบ สิบห้าสิบสิบห้าสิบหกปีประมาณนี้ นะครับ
พันสามพันห้าพันเจ็ด
พี่น้องมึง
กินพันไหน
เอาพันสามก็ได้มั้ง
มีตำร่องแดงไหมคะ
บรรยากาศคือแบบดีมากครับที่นี่ เขาเรียกว่า แม่น้ำโขง ริมโขงที่แก่งกระเบานะครับ ดี
น่ากินอะไร
สั่งเลยครับ
ปลาเผา
โอ้
มีหมู
ปลาเผาอีกแล้วบอ
ไม่เอาไม่เอา
เขาบอกว่ากินปลาเราจะฉลาดทำไมแมวอยู่บ้านเขียนหนังสือไม่ได้เลย
ตำอะไรตำไทยไหม
โอ้ยหนาแล้วล่าไม่กินตำไทย
เอาเอาตำป่าก็ได้ กินนั่นก็จิ้นมีอะไรก็จิ้นก็จิ้น ไม่ยินครับ
มุมนี้เนาะ
นี่ไงนี่
มุมนี้สวยใช่ไหม
เสกกับต้นกระเบาเสกก็ไม่มี
ใส่ต้นกระเบา ใส่ต้นกระเบาคือบ่มีต้นกระเบา
เราแจ้งกระเบาเนาะ
สั่งสั่งสั่งขอเป็นส้มตำสักสองสองตำแล้วก็หมูหัน มีอะไรอีก แนะนำ ว้ายพี่น้อง บรรยากาศดี สุดๆเดี๋ยวขออนุญาตสั่งกับข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเมตอนที่กับข้าวมาถึงแล้วนะครับฝากติดตามเจ็ดโคตรหนึ่งทีนะแล้วก็สิได้ไหมแล้วก็สิได้อัน ได้เลขตัวตัวตัวมักแต่ว่ากะ เป็นอันมัน
อืมเห็นปะแซ่บอีหลี
ตักต้มมาให้สดเลย ไม่ใช่มันจะหายร้อนก่อนหายร้อนหรือยัง
เดี๋ยวนะ
ขอขอเพิ่มมาได้
เอาร้อนๆนะ
เออเนี่ยอันนี้แหละ แจ๋ว ก็เบิ่งดอกพระเอกคนนี้ กินของกันค่ะ
กดออกนะ สิปิดอยู่ กินข้าวกัน
ยังไงครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
อร่อยไหมครับ
หนึ่ง
เป็นยังไงครับ
หิวเข่าว
บอแซ่บบอถามว่ารสชาติไหมกันซิมซิม
บน เสียบอยู่
มา
มันหิวเข่าวน้ำเสียบโอ้ย
กับวิ วิจารณ์นั่น
อันนี้ยำรวม โอเคอยู่นะ
พลังคนเอากินอะไรจ้ะ
เราคิดถึงถั่วขวดต้นตาลแม่ด้วย
อืม บอลตื่นขึ้นถามเพิ่นเพิ่นเพิ่นประมาณบ่ายสามกว่า
จนเสาร์ได้มื้อนี่บ่ายโมง
ยืนสอบมันวันไหน
นำ
อันนี้เขาซ้อเขาเที่ยงหมดเลย
น้ำจ้ะ
ครับ
มันใส่แดงหมด สอเที่ยง
ต้องกินมื้อละครับเพราะว่าช่วงนี้
หนาลง
มาแล้วครับ
ไทย
อ๋อหมูผมก็เจ็บเลย
สองฝั่งเลยสองจาน
เหรอโอ้สองแบ่งครึ่ง
เอาทางไหนทั้งหมด
โอ้ครับ
โอ้
โอ้ยกินหลายๆ
เบิดไปนี่
เมื่อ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  ที่เหลือห่อ
สามปีมากินเทื่อยังสี่แหละ
ชิมมึงเนี่ย
ชิมอยู่พอเอ้ยให้ว่างก่อนเนี่ยมันฮ้อน
โอ้ห่อนดิ
พี่น้องครับ
โอ้โห
หมูหันครับหมูหัน หมูหันหมูหัน นี่ครับหมู
อืมปลานี้ก็อร่อย
ใช่
ตำไทย
ปลาเนื้ออ่อน
เอาไปฝังไปเลยนะ
บ้ามันเหรอ
น่ากินมาก บอกตรง
มาสี่คนสั่งมาแมนมาแมนมาสิบสิบคน
โอ้จังหวัด มาอีกแล้ว
เพราะว่า
มาอีกแล้ว
ถ้าตื่นขึ้นจะกินเขาจักคนอยู่ครับ
พี่บอยบอกว่ากินเบิร์ดมาหนังกินไม่หมดเราเราก็ต้องห่อนะครับสั่งอย่างเดียวเพราะว่ามันอร่อยนะครับ
จ้าว่าบรุษมาสร้างอย่างเดียวอะ ย่างหัวหนาวบ่อิ่ม
ห่ออย่างเดียวนะครับห่ออย่างเดียว
รีวิวรีวิวหมูหันเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเสียบยำอยู่เสียบยำอยู่ อืม
มีทันบอก
ใช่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 
มันร้อนเหรอ
กินหนังกินหนังอร่อย หนังกรุบๆอ่ะ
ไม่ใช่
นั่นแหละ
ไม่ใช่อิ่มแล้วเหรอทำไมเหมือนอิ่มอิ่ม
อืมไม่ต้องแกะเลยเคี้ยวหมดเลย
โอ้ยจะ ไม่ได้กินอยู่
แล้วกระดูกอืม
เนี่ยปลาเนื้ออ่อนเนี่ยอร่อย
อืม อันนี้ใช่ไหม
ใช่
น้ำจิ้ม
มันจะเป็นเอ่ออันนั้นจิ้มหวาน ซอสหวาน
เอาโรเดอร์กินปลา
ซีอิ๊วดำ
นี่พลอยแสบมันนั่นมันแห้งมันกรอบ
อืม
อร่อยไหมครับ อร่อยปะ
อืม
สูงกว่าทางสารคามเลยบ่
แล้วค่อยไปนวดกับสารคามเลยแซ่บไปมุกดาหาร
อืม
กัดยุ่นกับซูซีกันอยู่แต่ว่ากะ
มันผิดตัวหน่อย
เหมือน เหมือนอันนี้มันเข้มข้นอยู่เข้มข้นกว่าอยู่
อ๋อ
ใช่แล้ว
แล้วชิมดู
อือหือ
อือหือ
อือ อ่อน
เอาไปผัดกะเพราเลยนะ
กินกับตำส้มเลย
เอาไปผัดกะเพรา
นะ
ผัดกะเพรา
พี่น้อง ไม่กินข้าว เดี๋ยวก็ถ่ายดีกว่า YouTube แบบไลฟ์สดอยู่เพราะว่าคนดูจะสามร้อยแล้ว นายไปด้วยกินไม่ได้
กินไม่ได้อ้วนอ้วน แล้วแหลบลิ้นใจ เอาปะ มาสิสิไหนซอ แซ่บ แซ่บ